ตายแน่ ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ ไอ้หวัง
เดี๋ยว
พี่เครื่องบินจะตกพี่ไปร้องเพลงเงี้ย
ให้ร้องเพลงอะไรดีครับ
เพลงที่แบบว่าไม่น่ากลัวเนี่ย
สนุกสนุกอ่ะสนุกคือคืน
ตายแน่คราวนี้ต้องตายแน่แน่ รอแล้วหัวใจจะขาดรอนรอน
เมื่อกี้ก็หวังตายทีนี้ตายแน่ไม่ต้องหวังเลยอ่ะ ยังไงอะกัปตัน
เอาเพลงฮิตที่สุดของยุคนี้ไหมครับ
เอาครับ
เอาค่ะ
จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา
อะไรเนี่ย
ไอเนี่ยโอ้โห
ไหนมาดูที่อะไรมาดูที่
รู้ปัญหาแล้วไอเนี่ยไปคาเครื่องบินอยู่มันไปขวางอยู่งี้
เดี๋ยวกัปตันเฮ้ยกัปตัน อันนี้ปีเครื่องบิน
ก็เห็นมันไปขวางอยู่อย่างเงี้ยมันต้านลม
มันขวางอะไร
มันต้านลม
กัปตันไปเอาออกมาเหรอ
ไม่ถอดออกมา
ไปเสียบติดไว้เดี๋ยวเครื่องจะตกหรอก
ติดไว้
เอางี้เดี๋ยว ผมไปตามไปกัปตันสองมาก่อนเดี๋ยวผมไปตามนักบินสองมา
มันจะมาทันเหรอ
เร็วๆเลยจะตกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปตามนักบินสองมา
เร็ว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 
เร็วๆ
เร็วเร็ว
โอ๊ย คุณไอซ์ค่ะดีๆนะคะคุณไอซ์ใจเย็นๆนะคะใจเย็นไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นซับซับซับ
โอ้ย แก นะ
ช่วยชีวิตเราแล้วกัปตัน
กัปตันสอง กัปตันสองช่วยเครื่องบินเราเนี่ย
สวัสดีครับเดี๋ยวกัปตันเชิญด้านหน้าไปที่เครื่องแล้วขับเลยครับผมถอดหมวกนิดนึงได้ไหมครับผมไม่ทราบว่าท่านเป็นผู้ใดครับ
ถอยมา พี่กัปตันสองเนี่ย
กัปตัน
ต้อนรับครับคุณโชติพงศ์สิริธวัฒน์ครับ
งง
งง
ว่าเราไปตามมาเจอได้ไงเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์หรืองงเลยเนี่ยอันเนี้ยงงแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วงงเลย
เอา
จำไม่ได้ จำไม่ได้เปล่า
พี่จำได้ป่ะ
อะไร
พี่จำได้หรือเปล่า คุณไอ้กำลังงงอ้าวใครอ่ะอ้าว
เซอร์ไพรส์เขา
เซอร์ไพรส์เขาเซอร์ไพรส์เราด้วยเปล่าอ้าว
เซอร์ไพรส์กันหมดเลยเอาเลย เอาเลยไปพาใครมาเอาเลยเอา
เอาแล้วดูคุณไอซ์ตาใสแป๋วเลย
ไม่ต้องมาหลอกเราเลย ไม่ต้องมาหลอกเราเอางี้เป็นอะไรกันกับคุณไอ้ครับ
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
เดี๋ยวถามทีมงานผมให้มันไปหาที่ชัยนาท ญาติไอชัยนาทจังหวัดชัยนาท หาไม่ทันอ่ะ หาไม่ทันอะไรบอกไปเมื่อวานหาไม่ทัน
อ้าว
แล้วไปเอาใครมา
แล้วเห็นน้าเขาเดินอยู่อ่ะ
ไม่แล้วออกอะไรแทนไม่ได้เหรอแทนอะไรไอยังไม่รู้ตัวเลยเขาเป็นใครแล้วพี่เขายังไม่รู้จะขึ้นมาทำไม
ไอ้เขาสนิทกันกอดกันดีกว่า
มากอดกัน
จริงๆแล้วเนี่ย ญาติเขามีแต่ เราหาตัวไม่เจอ เราก็เลยเอามาอำกันเล่นๆอย่างเงี้ย
มีหน้า มีหน้าแล้วนี่เขาตกใจ
ไอ้หน้านี้เลย
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
พวกคนวางฟอร์มนี่หว่า อันนี้พี่ไปพักก่อนนะครับ
งงไหมงงไหม
งงทั้งแถบครับ
ไม่เพราะว่าไม่ได้บอกใครเลย
อ๋อครับ
ช่วงหน้า
ครับ
ช่วงหน้าช่วงถัดไป
ช่วงต่อไปเดี๋ยวคุยกับเพื่อนคุณไอซ์สวยไหม
สวยมากครับ
ชอบเลยเจอซะหน่อย
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากันครับสักครู่เดียว ครับ
แม่เมื่อกี้ก็เรื่องเครื่องบินไปแล้วนะครับสนุกสนานกันไปเป็นไงฮะ เรื่องเครื่องบิน
ชอบ
ไง มาคุยกับคุณไอซ์ฮะ
วันนี้ไม่ได้คุยกับไอซ์คนเดียวครับเรามีเพื่อนสนิทของไอซ์ด้วย
คุณไอซ์สนิทขนาดไหนครับ
ก็รู้ทุกเรื่องนะครับ
หมดเลย
ผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้หญิงครับเป็นผู้หญิง
โสดไหมถามจริงโสดไหม
โสดหุ่นบางร่างน้อยเลยทีเดียว
นี่
ขอแนะนำ
พี่เนี่ยกำลังโสดอยู่เลยพี่ไม่มีเลยพี่สวยไหม
พี่อิมชิดซ้าย ชิดขวา
เดี๋ยวนะหมายถึงว่า
เลยเหรอ
ถูก
เดินมาทางเดียวกันสองคนนี้ชิดซ้ายชิดขวา
ใช่
เฮ้ย
ถูกเบียดไปหมดเลย
ยังโสดอยู่ด้วย
โสดอยู่ด้วย
โอ้โหพี่ติ๊กตกลงกับอ้อก่อนว่าใครจะจีบ
พี่ดีกว่าพี่เป็นผู้ใหญ่แล้ว เปิดทางให้ผู้ใหญ่ดีกว่า
พี่ติ๊ก
เจอเลยไหม
เจอเลยนะพบเลยนะครับ
ครับ
เพื่อนคุณไอซ์ครับคุณวลัยศรีจิระแสงทองครับน้อง Ying Ying ครับ
จีบไหมครับค่ะเชิญค่ะนี่ไง
ใกล้เลยใกล้เลยหญิงหญิงจ๋า
เชิญ
หญิงอยู่ใกล้ๆเลยเพราะว่าพี่เขาจะจีบ
เขาชอบมาก
เมื่อสักครู่เนี่ย ไอ้บอกว่า นี่ทิศซ้ายนี่ทิศขวา
โดนเบียดใช่ไหม
ดูสู้ไปนะฮะ
พี่ติ๊กครับ
ทุกวันนี้ใช้งวงสะบัดไปทางไหนฮะ
ไม่ใช่
เอาทางซ้าย น่ารักดีน่ารักดี
น่ารักดี
อ๋อจะเปลี่ยนใจไหมฮะ
อะไร
ไม่ใช่อ๋อจะเปลี่ยนดิพี่ติ๊กจะเปลี่ยนใจ
พี่
เฮ้ยพี่เธอพี่
แต่ไม่จริงๆเขาน่ารักน่ารัก รู้จักกับไอซ์สนิทสนมกันได้ยังไง
ก็เริ่มจากแรกคือเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีค่ะ
เรามีเพื่อนเรามีเพื่อน
มีเพื่อน
มีเพื่อนแล้ว
ค่ะมีเพื่อนคบกับเพื่อนอยู่
อ้าวเราไม่คบเขาเป็นการส่วนตัวเลยไม่เอาต้องมาเผื่อผ่านเพื่อน
ก็รู้จักจากเพื่อนมาก่อนอีกทีนะคะ
ไปไหนด้วยกันบ่อยไหมฮะ
ถ้าเวลาว่างๆอะครับส่วนมากก็จะแบบเหงาๆ
รถมันจะวิ่งช้ากว่าเดิมไหมฮะ
พี่
สงสัยเหรอ
เดี๋ยวน้องก็
ว่าน้องเขา
อ้าว
เขาไม่ได้วิ่งช้ากว่าเดิมไอ้แหนบมันพังไปข้างเดียว ล้อเล่นนะหญิงจ๋าไม่มีอะไรนะครับพวกพี่ก็อำกันหนุกๆปาก
เดี๋ยว
ถามก่อน
ขึ้นแท่นแล้วก็โดดเตะนี่เลย
เดี๋ยวถามหญิงนิดนึงครับ
ค่ะ
เอ้ยถามไอซ์เดี๋ยวไอซ์ครับหญิงก็เป็นคนนิสัยบุคลิกเป็นยังไง ถึงจะแบบมาสนิทกันได้
เขาจะเป็นคน เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่ตามใจไอ้นะเพราะบางทีเนี่ยไอ้จะแบบว่า ค่อนข้างเอาแต่ใจนิดนึง
ครับ
เวลาที่เราอยู่ส่วนตัวหมายถึงว่า บางทีเราก็
อยากจะไปไหน
อยากจะไปไหนอะไรยังไงเงี้ยเขาก็จะตามใจว่าไปไหนไปไหนก็ไปอยากจะกินอะไรก็ไป
ได้ทุกที่เลยว่า
มันคอยเป็นเพื่อนเดินตาม
โอ้ จะกินอะไรก็ตามใจเขาก็ตามใจเดี๋ยวเขาก็กินด้วยเนี่ย เขาว่าห้ามไม่ได้เขาก็ล่อด้วยเลยข้าวขาหมูนี่ถนัดเลยใช่ไหม
ข้าวมันไก่ค่ะ
ข้าวมันไก่ กินประจำเลย
ว่าอันนี้ก็อำกันนะครับ เป็นคนซุ่มซ่ามไหมฮะไอซ์ ให้น้องหญิงตอบแบบไอซ์เป็นคนซุ่มซ่ามไหมฮะ
บางทีค่ะ
บางที
แต่ เรื่องเด็ดสุดคือตอนที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างจังหวัดค่ะล่าสุดเต้นค่ะ เต้นแรงไปนิดนึงค่ะ
แล้วตรงนี้ไม่ต้องแรง
แล้วเต้นยังไงฮะเต้นยังไง
เต้นเพลงเบ้าค่ะของก๊อฟไม้อะค่ะ
ครับ
แล้วก็
มันออกลีลามากขนาดนั้นเลย
มันต้องเต้นออกแรงนิดนึงแบบเหมือนเบา
แล้วมันเกิดอะไร
น้องก๊อฟน้องไม้เนี่ยเขาจะแบบเป็นเบรกแดนซ์หน่อยเต้นเก่งหน่อยผมก็เลยรู้สึกว่าไหนๆเราร้องเพลงก๊อฟไม้เราก็ต้อง
เต็มที่หน่อย
ผมก็เลยลาวดรอฟมาเลยออกมาจากเวที ตีลังกามาพอตีลังกามาเนี่ยช่วงลาวดรอฟเนี่ยช่วง drop เนี่ย ก็ได้เกิดการฉีกขาด
กางเกงขาด
โอ้โหขาดแบบเป็นรูปตัวทีเลยทีเดียวพี่
ขาดอย่างใหญ่
ใหญ่มาก
ขาดยากขาดใหญ่มาก
ขาดชนิดที่ว่าผมยืนแล้วกางเกง
มันสาเหตุเพราะว่าเราเต้นป่ะหรือ
ตีลังกา
ผมตีลังกา
อ๋อ
ตีลังกาออกมา
แล้วยังไงอะยังไง
แล้วทำไงคุณร้องต่อเลยหรือว่า
ต้องร้องพี่เพราะว่าเพลง
กางเกงต้องขาดอย่างนั้นน่ะ
คือมันขาดตั้งแต่ออกมาเลย
แล้วเขากรี๊ด
พี่ครับโทษนะครับตอนจังหวะกางเกงขาดแล้วร้องเพลงนี้ไอเรือดำน้ำมัน
ไอเรือนี่
ไอแม่ไม่เกิดเปล่า อะไรเงี้ยมันจะยังไงอ่ะ
โอ้แถวหน้าโชคดีหมดแทงเลยแทงหวยกันเลย พอดูเสร็จดนเพลงยังไม่จบเลยวิ่งไปแทงหวยกันเลย
แทงเลขอะไร
010เรียกว่าทั้งแถบถูกก็ทั้งแถบเลย
เดี๋ยวแล้วไงเราก็ร้องต่อ
ร้องต่อ
สปิริตนะ
ร้องสองเพลงด้วยนะครับคือจบเบาแล้วต้องร้องเพลงช้าอีกเพลงหนึ่ง
ทีนี้ครับ ความสามารถพิเศษของไอซ์อีกอันหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลย เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับน้องหญิง
เรื่องการพากย์เสียงค่ะเพราะเขาเรียนเอกมาค่ะ เอกทางนี้มาทางตรงค่ะกำกับการแสดง
เอกพากย์เสียง
กำกับการแสดง
และกำกับ
การแสดงและกำกับ
คุณไอซ์ชอบพากย์เสียงเหรอฮะ
คือเวลาเรียนเนี่ยมันก็จะมีวิชาหนึ่งที่เราจะต้องแบบว่าเรียบเรียงบทแล้วก็บางทีเราก็ต้องทำละครหุ่นเป็นพับเป็ดขึ้นมาแล้วก็ต้องมีการพากย์เสียงมีการลงเสียงหรือบางทีเป็นการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยต้องพากย์เสียง
ครับ แล้วชอบพากย์ เห็นได้ข่าวว่าชอบพากย์หนัง
เรื่องอะไรไหม
โอ้โห
พิเศษ
จริงๆไม่มีเรื่องพิเศษอะไรอะแต่ผมชอบแบบคือเด็กๆผมชอบดูหนังจีนไงฮะ
โอ้ ไหนลองสักนิดดิฮะลองสักนิด
โอ้